สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ประวัติศาสตร์นาฬิกาจากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ เรื่องของเรือธงนั้นมีอยู่ทุกวงการ ไม่ว่าจะเป็นวงการโทรศัพท์มือถือหรือว่าวงการรถซุปเปอร์คาร์ก็จะมีคำว่าเรือธงนั้นเกี่ยวข้องอยู่เสมอนะครับ เรือธงนั้นคืออะไร มีรากศัพท์มาจากไหน วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง เรือธงหรือ flagship หมายถึงเรือรบที่มีผู้บัญชากองเรือโดยสารอยู่ และเป็นที่ตั้งของส่วนบัญชาการกองเรือ โดยจะชักธงชั้นยศนายพลหรือธงประจำตำแหน่งของผู้บัญชาการท่านนั้นไว้บนยอดเสา เพื่อที่จะให้เรือลำอื่นๆนะครับในกองเรือเดียวกันนั้นสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งจะเป็นเรือที่ส่งอาณสัญญาณให้เข้าโจมตีหรือกระทำการใดๆนะครับ นอกจากนั้นนะครับเรือธงยังรวบรวมยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัยอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ในปัจจุบันคำว่าเรือธงไม่เพียงแต่หมายถึงเรือเท่านั้นนะครับ แต่ยังถูกยืมนำมาใช้กับอุตสาหกรรมต่างๆ เช่นวงการค้าปลีก เพื่อสื่อความถึงผลิตภัณฑ์ที่แพงที่สุด หรือที่ดีที่สุดของบริษัทนั้นๆนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การใช้คำดังกล่าวในภาษาไทยนะครับ เป็นการแปลงแบบ ตรงตัวมาจากคำว่า flagship นะครับในภาษาอังกฤษ ถ้าในวงการโทรศัพท์มือถือนะครับคำว่าเรือธงคือสุดยอดของรุ่นในแบรนด์นั้นๆนะครับ ถ้าในรถซุปเปอร์คาร์ก็จะหมายถึงสุดยอดรถนะครับในแบรนด์นั้นๆด้วยเช่นกันนะครับ หรือที่เรียกกันว่าตัวท็อป แล้วถ้าหากจะพูดถึงวงการนาฬิกานะครับ ก็มีการใช้คำว่า flagship หรือว่าเรือธงในวงการนาฬิกาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Seiko จนไปถึง Patek Philippe นะครับ ก็จะมีคำว่าเรือธงนั้นแฝงอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และถ้าจะกล่าวถึงตำนานของคำว่าเรือธงในยุค 1960 ขึ้นมานะครับ ก็จะมีตำนานของคำว่าเรือธงในแบรนด์ Longines นะครับ ซึ่งเป็นเรือธงแบบตรงตัวเลยนะครับ เพราะว่ามีการสลักฝาหลังเป็นรูปเรือธงอยู่ที่ฝาหลังนาฬิกาของแบรนด์ Longines ในรุ่น Flagship Longines Flagship นะครับ ถือกำเนิดในปี 1960 นะครับ เป็นรุ่นแรกที่มีการสลักฝาหลังเป็นรูปเรือธงนะครับ แล้วก็รวมทุกศาสตร์และศิลป์รวมถึงศิลปะชั้นสูงนะครับ อยู่ในนาฬิกาในรุ่นนี้นะครับ ซึ่งยุคนั้นนะครับมีการลงยา enamel ที่ฝาหลังนะครับ เป็นศิลปะที่ล้ำมากๆนะครับในยุคนั้นการลงยา enamel คือการนำแร่ธาตุชนิดหนึ่งนะครับ มา บดหรือตำให้เป็นผงนะครับแล้วก็นำมาหยอดลงในเบ้าของฝาหลังนาฬิกานะครับและก็นำไปอบด้วยความร้อนนะครับจึงได้ศิลปะที่มีชื่อว่า Enamel ขึ้นมานะครับสลักอยู่กรอบของเรือที่อยู่ในฝาหลังของแบรนด์ Longines ในรุ่น flagship ในรุ่นนี้นะครับจึงเกิดเป็นตำนานนาฬิกาชั้นสูงของแบรนด์ Longines ที่เป็นแบรนด์เก่าแก่มากกว่า 180 ปีนะครับถึงปัจจุบันนะครับและวันนี้เราอยู่กับนาฬิกาเรือนจริงนะครับกับ Longines ในรุ่น Flagship ในรหัส Ref 31184 นะครับระบบ Automatic Caliber L 345 หรือ In-house Longines 345 นะครับซึ่งเครื่องกลไกในรุ่นนี้นะครับเป็นกลไกชนิดพิเศษนะครับที่โรเตอร์นั้นเป็นแบบรางรถไฟหรือที่เรียกกันว่าเครื่องเจ็ตนะครับจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าโรเตอร์ปกตินะครับเพราะจะมีวงแหวนที่เป็นซี่ของฟันเฟืองนะครับล้อมรอบโรเตอร์และก็ชุดเมติกเอาไว้นะครับเพื่อจะเพิ่มพลังงานที่ชุดเมติกนะครับให้ดียิ่งขึ้นนะครับจากแรงโน้มถ่วงกับการหมุนแบบโมเมนตัมที่เพิ่มพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงนะครับซึ่งล้ำมากๆเลยนะฮะในยุคสมัยนั้นนะครับซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกาเรือนจริงที่ลูกค้าส่งมาเซอร์วิสล้างเครื่องปรับเทียบเวลานะครับเรามาดูขั้นตอนการเซอร์วิสนาฬิกาในรุ่นนี้กันนะครับและแน่นอนว่านาฬิกาเรือนนี้นั้นเป็นนาฬิกาวินเทจในยุค 1960 และมีกลไกที่ค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็ค่อนข้างจะซ่อมยากพอสมควรนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องเจ็ตหรือว่าโรเตอร์รางรถไฟนะครับผู้ที่จะมาทำการซ่อมนาฬิกาในรุ่นนี้นั้นก็ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เป็นช่างซ่อมนาฬิกาในระดับสูงนะครับถึงจะซ่อมนาฬิกาในเครื่องสไตล์นี้แนวนี้ได้นะครับเพราะว่าเครื่องในบรรดาเครื่องในแนวเครื่องเจ็ตนั้นซ่อมยากนะครับยกตัวอย่างเช่นนาฬิกา Citizen ในรุ่นเจ็ตนะครับที่เป็นเครื่องรางรถไฟแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับจะเป็นคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าจะเป็นนาฬิกาแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับก็ซ่อมยากเช่นเดียวกันนะครับซ่อมยากมากนะครับสำหรับนาฬิกาที่เป็นเครื่องในแนวนี้นะครับอันดับแรกนะครับเมื่อรับนาฬิกามาเราต้องเช็คสภาพนาฬิกาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนฝาหลังรวมถึงสายนะครับนอกจากนั้นเรายังมีบริการขัดเซลลูลอยด์นะครับแถมไปให้กับลูกค้านะครับเพื่อให้นาฬิกานั้นดูใหม่ยิ่งขึ้นนะครับการดูเวลานั้นก็จะดูง่ายยิ่งขึ้นนะครับนาฬิกาก็จะสวยใหม่ขึ้นด้วยนะครับแล้วก็แถมการล้างตัวเรือนไปด้วยในตัวนะครับมาดูขั้นตอนการ service overhaul เครื่องรุ่นนี้กันนะครับเครื่องรุ่นนี้นั้นเราจะถอดมาจากชุดหน้าปัดด้านหน้านะครับแล้วก็ต้องทำอย่างระมัดระวังนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนนั้นมีอะไรที่หายากมากๆเลยนะแล้วก็บ้านเรานั้นแทบจะไม่มีเลยนะครับการดิวอะไหล่นาฬิกาเรือนนี้นั้นต้องดิวจากทางต่างประเทศเท่านั้นนะครับเช่นทางยุโรปหรืออเมริกานะครับมาดูด้านหลังของเครื่องกันนะครับแน่นอนว่าเครื่องเป็นโรเตอร์รางรถไฟนะครับ service ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าต้องยกชุดแถบแผง Automatic นะครับที่เป็นชุดเดียวกับโรเตอร์รางรถไฟออกมาด้วยนะฮะแล้วก็ทุกขั้นตอนของการ service นั้นต้องทำอย่างประณีตมากที่สุดนะครับเพราะว่านาฬิกาเรือนนี้นั้นซ่อมยากจริงๆนะฮะชิ้นส่วนมีไม่เยอะแต่ว่ากลไกนั้นค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็ล้ำยุคนะฮะเครื่องนี้นั้นจะเป็นกลไกรูปทรง 3 ชั้นนะครับแล้วก็มี 3 สะพานจักรแบบที่มีขนาดใหญ่นะครับเป็นสะพานจักรที่พาดระหว่างชุดกระปุกลานนะครับชุดจักรก็จะมี2 part นะครับแล้วก็จะมีชุดสะพานจักรกลอกนะครับหรือที่เรียกกันว่าแป้นทับจักรกลอกนะครับนาฬิกาเรือนนี้จะมีกิ๊บล็อกหรือสปริงค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ซับซ้อนพอสมควรนะครับแล้วก็กลไกนั้นจะไม่เหมือนของใครเลยนะครับจะเป็นเครื่อง in-house ที่มีรูปลักษณ์ไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็น็อตนั้นจะมีหลายขนาดมากเลยนะทั้งที่เป็นน็อตที่มีปีกใหญ่แล้วก็เล็กลงมานะครับตามชิ้นส่วนของเครื่องนะครับแล้วก็ต้องจำน็อตทุกชิ้นส่วนให้ดีนะครับเพราะว่าน็อตนั้นไม่มีความคล้ายคลึงกันเลยเหมือนกับนาฬิกาในยุคใหม่นะครับเพราะว่านาฬิกายุคเก่านั้นแป้นชุดนี้ใช้กับน็อตในชุดนี้เท่านั้นนะครับก็จะมีชิ้นส่วนอยู่ประมาณ200กว่าชิ้นนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้แล้วก็ซับซ้อนพอสมควรเลยนะฮะแล้วก็อะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆของนาฬิกาวินเทจนั้นค่อนข้างจะบอบบางนะครับเพราะว่าเป็นเทคโนโลยีในยุคเก่านะครับเพราะฉะนั้นการ service ต้องคอยระมัดระวังในอะไหล่ทุกชิ้นส่วนของนาฬิกาเรือนนี้ด้วยนะครับแล้วก็เวลาในการ service นั้นมีค่อนข้างจะจำกัดนะครับเพราะว่าลูกค้าเป็นชาวต่างชาตินะครับต้องเดินทางกลับประเทศเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการรักษาเวลานั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการ service ด้วยเช่นกันนะครับและนี่คือการล้างเครื่องโอเวอร์ฮอลอย่างสมบูรณ์แบบนะครับเราจะต้องรื้อทุกชิ้นส่วนออกมาล้างทำความสะอาดทั้งหมดเลยนะครับทุกชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนที่อยู่ในชุดด้านหน้าแล้วก็อยู่ในชุดของด้านหลังนะครับเพื่อจะล้างทำความสะอาดรวมถึงหยอดน้ำมันจักรนะครับเพื่อจะไปทดสอบเวลานะครับว่านาฬิกามีความเที่ยงตรงมากน้อยเพียงใดนะครับและเมื่อเราทำการล้างนาฬิกาด้วยระบบล้างด้วยมือก่อนเป็นอันดับแรกนะครับอันดับที่2เราก็จะมานำมาล้างด้วยเครื่องปั่นแบบ3น้ำนะครับเพื่อจะทำความสะอาดอย่างหมดจดนะครับสำหรับนาฬิกาวินเทจที่ไม่ได้ผ่านการ service มาอย่างยาวนานนะครับเราก็จะนำมาประกอบเข้าด้วยกันนะครับจนได้เวลาที่เที่ยงตรงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับสำหรับนาฬิกาวินเทจนะครับแล้วก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้านะครับมาดูเมื่อนาฬิกาเสร็จกันนะครับกระจกจะใสขึ้นนะครับตัวเรือนจะงดงามยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงการเปลี่ยนสายมาใหม่นะครับเนื่องจากสายเก่านั้นมีอาการขาดนะครับแต่เราก็ยังเก็บ buckle เดิมเอาไว้นะครับเพื่อจะมาใส่กับสายเส้นใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพของฝาหลังที่มีความสวยงามของศิลปะในยุคนั้นหรือที่เรียกกันว่า enamel นะครับแล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเรือธงที่ยังคงมีความงดงามอยู่นะครับจนถึงปัจจุบันนะครับและนี่คือนาฬิกาวินเทจที่แท้จริงนะครับแล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจที่จะ นำนาฬิกาของท่านที่เป็นนาฬิกาวินเทจหรือนาฬิกาทรงสปอร์ตหรือนาฬิกาในยุคปัจจุบันนะครับเรามีบริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับสามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited นะครับแล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ www.modify-watch.com นะครับหรือสามารถนำนาฬิกาของท่านนะครับมา service ถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับพิกัดร้านอยู่ถนนยานาวาตัดใหม่พระราม 3 นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าทางหูกระจงคาเฟ่ที่เป็นร้านกาแฟนะครับก็จะเจอกับศูนย์ซ่อมนาฬิกา Modify Watch Company Limited นะครับซึ่งเป็นศูนย์ฝึกอบรมช่างซ่อมนาฬิกา Modify Watch Training Center นะครับเราสอนซ่อมนาฬิกาด้วยนะครับนอกจากงาน service นะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังมีบริการติดฟิล์มกันรอยนาฬิกาทุกแบรนด์แล้วก็จะมีบริษัท OVERWRIST นะครับซึ่งขายสายอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ลงทุกวันนะครับพร้อมกับการเล่าประวัติศาสตร์นาฬิกาที่ service ให้ทุกท่านฟังนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ